หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุเดเปรสชัน หว่ามก๋อ ที่ปกคลุมบริเวณชายแดนประเทศพม่าและไทย เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา และขณะนี้ได้เคลื่อนตัวไปปกคลุมอ่าวเบงกอล ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยให้กำลังแรงขึ้น จึงส่งผลให้พื้นที่บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และภาคอีสานตอนใต้ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น ลมกระโชกแรง โดยเฉพาะจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร สุพรรณบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อย่างที่กล่าวไว้แล้วว่าทางภาคตะวันออกเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งถ้าเกิดภัยทางด้านน้ำป่าไหลหลากน้ำสะสมประเภทนี้นะครับมันจะคลี่คลายโดยรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ได้เตือนถึงระดับแดงที่จะต้องกดหอเตือนภัยต่างๆ
ส่วนแนวทางเคลื่อนตัวของพายุหว่ามก๋อนี้ ที่มีแนวทางเคลื่อนตัวที่มาจากเวียดนาม ข้ามลาวมายังที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ซึ่งคาดว่าจะเป็นผลดี เนื่องจากจะมีปริมาณน้ำฝนที่สามารถเข้าไปช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อน ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ สำหรับพายุหว่ามก๋อจะค่อยๆสลายตัวไปตามหย่อมความกดอากาศต่ำ หลังจากวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติระบุว่าการที่เกิดพายุในครั้งนี้ไม่นับว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เนื่องจากยังมีพายุลูกที่ ยี่สิบ อีกหนึ่งตัวที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่พัดผ่านเข้าในประเทศไทย แต่จะมีกำลังแรงขึ้นในทางประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองพายุนี้มีอิทธิพลทำให้พายุหว่ามก๋ออ่อนตัวกำลังลง ส่งผลให้หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปแล้ว มีปริมาณน้ำฝนลดลง
ปัจจุบันนี้เนี่ยมีตัวที่ ยี่สิบ ก็เกิดขึ้นมา พร้อมๆกับตัวที่ สิบเก้า นะครับหลังหลังจากหว่ามก่อนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากว่าตำบลที่ที่เกิดมันอยู่กลางนะครับกลางแปซิฟิกเพราะฉะนั้นแนวทางการเดินทางเขาเนี่ยเขาจะเดินทางขึ้นเหนือไปทางประเทศญี่ปุ่นถ้าเผื่อมันเกิดตามสถิติแล้วนะครับถ้าเผื่อมีพายุก่อตัวขึ้นทางทะเลจีนใต้ นะครับประมาณปลาย ตุลากลางถึงปลายตุลาต้นพฤศจิกาเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะเดินทางเข้ามาทางอ่าวไทยทะเลจีนใต้ทางอ่าวไทยหากเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิด ความเสี่ยงต่อพื้นที่ตั้งแต่เพชรบุรีชุมพรยาวลงไปกระทั่งถึง ประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงนราธิวาส
สำหรับพื้นที่ประสบภัยจากอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อนี้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.ได้ร่วมกับหน่วยงานทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และทำให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยด่วนแล้ว อีกทั้งจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ และสำรวจความเสียหาย ส่วนผู้ประสบภัยสามารถแจ้งเหตุ และติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสาขาในพื้นที่ หรือสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง